สวัสดีค่ะ พบกับ Inspire Talk นะคะ ที่จะชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยกับนักเขียนหรือกูรูในหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางการใช้ชีวิตหรือการพัฒนาตัวเองนะคะ โดยเฉพาะสถานการณ์แบบนี้ค่ะ เราต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ต้องปรับอย่างรวดเร็ว และเหมาะสมกับตัวเราเองด้วยค่ะ และถ้าพูดถึงอาชีพหนึ่งนะคะสำหรับตอนนี้ที่จะต้องปรับตัวเป็นอย่างมากเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาชีพนั้นก็คืออาชีพคุณครูนั่นเองค่ะ ที่ต้องทั้งปรับแล้วก็รับมือกับสถานการณ์ในยุคนี้นะคะ วันนี้ค่ะเราก็เลยอยากจะชวนคนที่มีความฝันนะคะ ที่อยากจะเป็นคุณครูมาฟังแล้วก็แชร์ประสบการณ์กับครูเต้ค่ะ ติณเศรษฐ์รัตนรังสฤษฏ์ค่ะ ผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้ค่ะ ปราชญ์ข้าราชการครู สวัสดีค่ะ ครูเต้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องถามก่อนเลยว่าในยุค New Normal แบบนี้นะคะ อะไรคือสิ่งที่ท้าทายสำหรับอาชีพครูมากที่สุดคะ
ครับถ้าพูดถึงณตอนนี้นะครับก็ ครูในยุคหลัง New Normal หรือหลังสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่เกิดความท้าทายอย่างยิ่งเลยสำหรับอาชีพครูนะครับเพราะว่านะครับ โควิด -19 เนี่ยที่เราทราบกันดีเนี่ยนะครับมาเปลี่ยนนะครับวิธีการเรียนการสอนไปชั่วข้ามคืนเลยนะครับจากการเรียนในห้องเรียนนะครับจากการเรียนในห้องเรียนเนี่ยกลายเป็นการเรียนออนไลน์นะครับนั่นก็หมายความว่าโควิด
<laughs> ค่ะ ค่ะ
-19 เป็น disruptor ที่จะมาเปลี่ยนแปลงการเรียน ในรูปแบบใหม่นะครับฉะนั้นสิ่งที่เป็นความท้าทายสำหรับครูเองเนี่ยนะครับ ครูเนี่ยนะครับก็เริ่มที่จะเป็นวิชาชีพที่ต้องพัฒนาตนเองอย่างมากเลยนะครับในการที่จะ
ค่ะ
รองรับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้จะทำยังไงครับว่าในเมื่อปฏิสัมพันธ์ในห้องเรียนเราไม่สามารถไปสอนที่ onsite ได้แล้วเราไม่สามารถที่จะไปสอนในโรงเรียนได้อีกแล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นนะครับความท้าทายในยุคหลังโควิดนี้นะครับก็จะเป็นการสอนที่เรียกว่าการสอนแบบสื่อผสมนั่นก็หมายความว่าจะเป็นการสอนในโรงเรียนด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นการสอนผ่านออนไลน์ด้วย
ค่ะค่ะ อ๋อ
นะฮะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณครูเนี่ยนะครับต้องเขาเรียกอะไรนะมันจะมีความกดดันมาจากทุกทิศทุกทางนะครับที่ทำให้ปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูเองและเด็กเองเนี่ยนะครับไปด้วยกันได้นะครับแต่สิ่งที่ผมมองว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับคุณครูเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะเรียนรู้พยายามที่จะเปิดสมองเปิดหัวใจนะครับแล้วก็พัฒนาตนเองขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยนะครับไปสู่เป้าหมายที่คุณครูอยากพาไปได้นั่นเองนะครับครับผม
ค่ะ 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 ค่ะอันนี้ก็คือความท้าทายนะคะความท้าทายในรูปแบบใหม่ที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครูเต้บอกว่ามันอาจจะต้องใช้สื่อผสมมากขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
นอกเหนือจากสื่อผสมเนี่ยมันจะต้องมีการปรับตัวหรือ มีอะไรที่อาจจะต้องเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการรับมือมากขึ้นคะสำหรับคำแนะนำตรงนี้ครูเต้มีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
สิ่งที่ผมแนะนำเลยผมมีอยู่2คำคำแรกก็คือเปิดหัวใจนะครับคำที่2คือการเปิดสมองนะครับเปิดหัวใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงอย่าต่อต้านการเปลี่ยนแปลงนะครับเปิดสมองยอมรับสิ่งใหม่ๆนะครับถ้าพูดถึงการเรียนการสอนนะครับในต่างประเทศเนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่นประเทศสิงคโปร์และประเทศฟินแลนด์เองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เช่นประเทศสิงคโปร์เนี่ยนะครับ เขาสอนคุณครูที่จะออกมาเป็นครูสอนนักเรียนเนี่ยนะครับในสถาบันผลิตครูเนี่ยเขาสอนเลยว่าคุณครูต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงคุณครูต้องปรับตัวตามสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงใดๆจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเร็วมากแค่ไหนคุณครูนะครับต้องเปลี่ยนก่อนนักเรียนเทคโนโลยีที่มาใหม่ไม่ว่าอะไรก็ตามคุณครูต้องรู้ก่อนนักเรียนนะครับหรือแม้กระทั่งการสอนคุณครูที่จะไปสอนนักเรียนของประเทศฟินแลนด์เองเนี่ยนะครับเขาสอนเลยว่าคุณครูเนี่ยนะครับต้องมีความรับผิดชอบต่อผู้เรียนต้องมีความรับผิดชอบต่อชุมชนแล้วก็สังคมประเทศชาติสิ่งนี้เองครับเป็นสิ่งที่
ค่ะ ค่ะ
คุณครูต้องปรับตัวอย่างยิ่งนะฮะในยุคหลังโควิดนอกจากนั้นนะครับนอกจากการปรับตัวในเรื่องของการเปิดหัวใจเปิดหัวสมองแล้วผมมองว่าคุณครูในยุคใหม่เนี่ยนะครับที่มาพร้อมกับโควิดและในสถานการณ์ประเทศไทยนะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
คนที่เป็นครูเนี่ยนะครับเริ่มมี ความยากมากขึ้นเพราะว่านักเรียนในยุคนี้กับนักเรียนในยุคของกับผมเองในยุคของท่านพิธีกรเองเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะ character ที่เปลี่ยนแปลงไปละนะครับ
ค่ะ
การเรียนก็เปลี่ยนแปลงไปละสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปละเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปหมดละนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องตั้งคำถามตัวเองว่าเราปรับตัวเพื่อเป็นครูเรามาเป็นครูเพื่ออะไร เราจะอยู่เคียงข้างเด็กใช่ไหมฉะนั้นณตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า
ค่ะ
นักเรียนเนี่ยนะครับพยายามที่จะตั้งคำถามไม่ว่าอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยณตอนนี้สิ่งนี้เองครับเป็นสิ่งที่ครูเนี่ยนะครับต้องปรับตัวเข้าหาเด็กเราอย่ามองว่าเราเป็นผู้ขัดเกลาเด็กเพียงอย่างเดียวนะครับเราต้องมองว่าเด็กก็เป็นผู้ที่ขัดเกลาเราด้วยเราทั้งสองฝ่ายต้องขัดเกลาซึ่งกันและกันเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติในอนาคตครับนี่คือการปรับตัวของครูในยุคใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือต่างคนต่างก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะแล้วในสถานการณ์อาชีพครูอย่างในบ้านเราประเทศไทยเราเนี่ยค่ะมันมีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรไหมคะที่ทำให้การปรับตัวเนี่ยมันอาจจะยากลำบากหรือไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดหวัง
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมมองว่า ถ้าพูดถึงในสังคมวัฒนธรรมประเทศไทยมันมีความลักษณะเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งมาก
ค่ะ
ในโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เองเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าพูดถึงในเรื่องของ generation อันนี้จะชัดเจนมากที่สุดเลยนะครับอย่างในตัวของรุ่นผมเองเนี่ยก็เป็นในยุคของคุณครูรุ่นถือว่าเป็นรุ่นใหม่แล้วกันนะครับเพราะว่าอายุก็ยังไม่ถึง30เท่าทีเดียวเนี่ยนะครับเป็นครูรุ่นใหม่แล้วพอครูรุ่นใหม่ไปเจอคุณครูที่เป็น
ค่ะ
senior ที่เป็นครูที่มีอำนาจมากในโรงเรียนเนี่ยนะครับตรงนี้เองเนี่ยนะตรงนี้เองนี่แหละที่สามารถที่จะทำยังไงเพื่อให้คุณครู
<laughs> ค่ะ
รุ่นเก่านะฮะกับคุณครูรุ่นใหม่เนี่ยได้ผสมผสานความรู้ซึ่งกันและกันยอมรับซึ่งกันและกันยอมรับฟังซึ่งกันและกันตรงนี้แหละนะครับจะทำให้การเรียนการสอนของเราเนี่ยนะครับราบรื่นไปได้เพราะคุณครูรุ่นเก่าเนี่ยนะครับอย่างเช่นคุณแม่ผมเนี่ยนะประสบการณ์การเป็นครูเนี่ยเกือบ30ปีฉะนั้นคุณครูเหล่านี้นะครับรู้วิธีการจัดการแล้วว่าเมื่อมีปัญหาแบบนี้ต้องจัดการอย่างไรแล้วคุณครูรุ่นใหม่เอาเทคโนโลยีเข้าไปใช้ตรงนี้แหละครับคุณครู2 generation นี้จะต้องมาผสมหลอมรวมกันว่าจะทำยังไงเพื่อให้การศึกษาเนี่ยนะครับควบคู่และพานักเรียนไปถึงจุดหมายของเราให้ได้ครับ
ค่ะ โอ้อันนี้เป็นภาพเป็นคำตอบที่ชัดเจนมากเลยนะคะที่จะทำให้การศึกษาของประเทศไทยเนี่ยมันก้าวไปสู่อนาคตที่
ครับผม ใช่ครับ
ดีกว่าได้นะคะ
ใช่ครับ
คราวนี้มาถามถึงในทัศนคติของครูเต้บ้างค่ะว่า จริงๆแล้วเนี่ยในคุณสมบัติเนี่ยคุณสมบัติของคนที่จะเป็นครูเนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
คืออันดับแรกนะตอนนี้นะครับผมไม่คือตัวอย่างที่ผมสอนมาเนี่ยนะครับตอนนี้รับราชการมาประมาณ5ปีเนี่ยนะครับ เราก็เห็นความแตกต่างของเด็กทุกๆปีที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับการแสดงออกระหว่างครูและนักเรียนก็เปลี่ยนแปลงไปทุกๆปีมันไม่มีอะไรซ้ำเดิมเลยนะครับสิ่งที่ยังคงอยู่ณตอนนี้อาชีพครูคุณสมบัติที่ดีที่สุดคือการต้องเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดนะ การเป็นแบบอย่างของคุณครูนี่แหละนะจะเป็นกระจกสะท้อนนักเรียนกระจกสะท้อนสังคมออกมานะครับว่าเรารับผิดชอบต่อนักเรียนมากแค่ไหนถ้าเรา
ค่ะ
กระทำในทุกๆอย่างที่เป็นสิ่งที่ดีและในอนาคตนักเรียนก็จะจดจำเหล่านี้แหละไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตนะครับทักษะการปรับตัวนะของครูก็เป็นสิ่งที่จำเป็น
ค่ะ
คุณครูต้องมี จิตวิญญาณความเป็นครูนะครับมีสติปัญญามีจิตสาธารณะนะครับมีการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างนี้เป็นต้นครับคือคุณลักษณะที่ดีของครูที่ควรจะมีในยุคนี้เลยครับ
ค่ะ ค่ะนั่นก็คือการเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะก
นะครับ
็ เป็นอะไรที่ดีกว่าคำพูดคำสอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทำให้เขาเห็นปฏิบัติให้เขาเห็นนั่นคือการสอนที่ดีที่สุดนะคะอันนี้ในทัศนคติของครูเต้นะคะมาถึงเรื่องที่ว่า
ใช่ครับ
ถ้า น้องๆนะคะคนที่อยากจะขึ้นมาเป็นครูเนี่ยค่ะตอนนี้ยังเรียนหนังสืออยู่แล้วก็รู้สึกว่าโอ๊ยฉันอยากจะเป็นครูเหลือเกินอย่างนี้เนี่ยเราควรจะต้องเตรียมตัวยังไงคะจะต้อง สอบยังไงเตรียมสอบยังไงจะต้องสอบกี่ครั้งถึงจะถอดใจอะไรอย่างเงี้ย ประมาณอย่างนี้ค่ะ
ครับก็อาจจะเล่าด้วยประสบการณ์ของตนเองเลยนะครับเมื่อประมาณ5ปีที่ผ่านมา5ปีที่แล้วแล้วนะครับ
ค่ะ
การเตรียมตัวของผมเนี่ยของผมเรียนหลักสูตร5ปีนะครับถ้าน้องๆในปัจจุบันก็อาจจะเป็นหลักสูตร4ปีแล้วนะครับสำหรับนักศึกษาวิชาชีพครู
ค่ะ
แต่นะครับนักศึกษาวิชาชีพครูทุกคนในปีสุดท้ายเนี่ยจะต้องฝึกประสบการณ์วิชาชีพก็คือการฝึกสอนในโรงเรียนจริงนะครับเป็นเวลาไม่น้อยกว่า1ปีเนี่ยนะครับ ในปีนั้นแหละครับเป็นปีที่เริ่มต้นนะสำหรับการที่จะมุ่งเข้าสู่อาชีพข้าราชการครูนะครับข้าราชการครูก็จะมีอยู่หลายกรมเหลือเกินนะครับข้าราชการครูในสังกัดกรม
ค่ะ
ท้องถิ่นในสังกัดมหาดไทยข้าราชการกรมสังกัดสพฐสังกัดกระทรวงศึกษาธิการก็เป็นครูเช่นเดียวกันนะครับถ้าผมเองเนี่ยนะครับก็คือมุ่งมั่นที่จะเป็นคุณครูสังกัดสพฐกระทรวงศึกษาธิการนะครับในปีสุดท้ายนะครับปีสุดท้ายเลยเนี่ยครับเริ่มวางแผนแล้วนะครับเริ่มจากอะไร เริ่มจากการถามรุ่นพี่นะครับเริ่มถามรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จในการสอบบรรจุเข้ารับราชการ แล้วเราก็จะถามรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จ ที่ดีด้วย เราจะไม่สอบเราจะไม่ถามรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จแต่อยู่ในลำดับ ท้ายๆ เราสอบถามรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จที่อยู่ในลำดับที่1ที่2ว่าเขาทำอย่างไรเขาถึงมาอยู่ณจุดนี้ได้นะครับคำแนะนำตรงนั้นแหละนะครับมันก็จะถ่ายทอดออกมาสู่ในตัวผมเมื่อได้รับคำแนะนำจากรุ่นพี่หลากหลายคนแล้วนะครับเราก็เอามาประมวลครับว่าวิธีการไหนที่จะเหมาะสมกับวิถีชีวิตของเรามากที่สุดและหลังจากนั้นเราก็เริ่มวางกรอบครับเริ่มวางกรอบชีวิตว่า
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เดือนนี้นะครับเราจะต้องทำอะไรนะครับวางกรอบการอ่านหนังสือวางกรอบการทำข้อสอบนะครับ ครูเต้เองใช้เวลาการอ่านหนังสือเนี่ยใช้เวลาทำข้อสอบเนี่ยนะครับ6 เดือนก่อนสอบเลยครับ ใช้เวลาการอ่านหนังสือเนี่ยครึ่งปีนะครับก่อนที่จะมาเป็นครูเต้ในวันนี้นะครับฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือการอ่านหนังสือและได้รับการแนะนำจากรุ่นพี่
ค่ะ
ไปให้ถูกทางนั่นเองครับ
อันนี้คือการเตรียมตัวที่ดีที่สุด
ใช่ครับ
นะคะก็สอบถามและยิ่งตอนนี้เนี่ยมีครูเต้เนี่ยมาเป็นแบบอย่างนะคะหลายคนก็คงอยากจะเข้าไปถามครูเต้โดยตรงเลยล่ะคราวนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับผม
อยากให้ครูเต้ช่วยอัปเดตนิดนึงค่ะว่าตอนนี้เนี่ยการสอบบรรจุครูเนี่ย มันมีกี่แบบยังไงบ้างและตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปยังไง เราจะต้องเตรียมตัวยังไงสำหรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับณปัจจุบันนะครับการสอบบรรจุครูผู้ช่วยผมจะพูดในมุมมองของการสอบสังกัดสพฐนะครับกระทรวงศึกษาธิการที่จะเป็น ข่าวอัปเดตนะตอนนี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับจะพูดถึงเรื่องของ ช่องทางนะครับที่ว่าที่ข้าราชการครูทุกคนสามารถติดตามได้ก็ติดตามผ่านเพจ Facebook นะครับ
ค่ะ
ศึกษาธิการ360องศาหรือแม้กระทั่งเพจของกระทรวงศึกษาธิการเองหรือแม้กระทั่งเว็บไซต์นะครับของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐเองอันนี้ก็เป็นข่าวที่เขาอัปเดตกันนะครับส่วนณตอนนี้นะครับสนามสอบครูผู้ช่วยนะครับของสพฐเนี่ยนะครับณตอนนี้เวลานี้เนี่ยนะครับจะมีอยู่2สนาม
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นสนามกรณีพิเศษคือสนามเล็กและสนามรอบทั่วไปคือสนามใหญ่นะครับ ทั้ง2สนามได้เปิดรับสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก็ปิดรับสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่จริงๆเนี่ยนะครับตามโรดแมพเดิมของสพฐเนี่ยจะมีการสอบไปแล้ว แต่ณจากปัจจุบันก็คือในโลกสถานการณ์โควิด -19 ที่เข้ามา มันจึงทำให้การสอบเนี่ยล่าช้าออกไปนะครับฉะนั้นตอนนี้สพฐได้กำหนดปฏิทินออกมาแล้วครับว่าช่วงประมาณธันวาคมนะครับของปีนี้นี่แหละนะครับจะเป็นสนามของการสอบกรณีพิเศษก่อนนะครับก็คือสนามเล็กคุณครูที่เป็นอัตราจ้างนะครับในโรงเรียนครบ3ปีแล้วเนี่ยนะครับก็จะสามารถที่จะสอบกรณีพิเศษได้อันนี้คือสนามแรกนะครับส่วนสนามที่2เป็นสนามใหญ่เขาเรียกสนามรอบทั่วไปนะครับรอบทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นการสอบประมาณต้นปีหน้าช่วงมกราคมกุมภา65ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแต่จะมีการ ดูจากสพฐนะพิจารณากคศอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการสอบนั้นจะต้องเดินทางไปสอบในจังหวัดที่ตัวเองสมัครหรือไม่เพราะตอนนี้เนี่ยนะครับเขาพยายามที่จะลดการเดินทางไปหากันเขาจะให้สอบณ
ค่ะ
ภูมิลำเนาบ้านเกิดตนเองลดการเดินทางนะครับซึ่งทราบมาว่าการสอบกรณีพิเศษการสอบรอบทั่วไปเนี่ยนะครับมีผู้สมัครสอบมากกว่า
ค่ะ
170,000 คนนะสำหรับคุณครู ทั่วประเทศนะครับและมีตำแหน่งว่างเพียงแค่ 10,000 กว่าอัตราเอง นะครับฉะนั้นคนสอบ
ค่ะ
170,000 ครับรับมีตำแหน่งว่างแค่ 10,000 อัตราฉะนั้นเราต้องแข่งต้องแข่งกับคนอื่น
ค่ะ
นะครับแข่งกับตัวเองตอนนี้ไม่เพียงพอละต้องแข่งกับผู้อื่นละครับผม
ค่ะอันนี้ก็คือข่าวล่าสุดนะคะสำหรับเรื่องของการสอบบรรจุครูค่ะกลับมาที่หนังสือของครูเต้บ้างนะคะปราชญ์ข้าราชการครูเนี่ยในเล่มนี้ก็จะมีเรื่องสรุปด้านเนื้อหาวิชาการต่างๆนะคะนอกเหนือจากด้านเนื้อหาวิชาการแล้วเนี่ยคุณครูเต้เนี่ยก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่องของความรอบรู้ด้วย เพราะอะไรคะเพราะอะไรความรอบรู้เนี่ย มันถึงได้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับการสอบ
ในมุมมองผมก็คือคนที่จะเป็นครูที่ดีได้ต้องติดเทรนด์นะครับ คำว่าติดเทรนด์ในที่นี้คือไม่ว่าอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ไม่ว่าอะไรที่เข้ามาแล้วสามารถนำไปใช้กับผู้เรียนได้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดที่คุณครูต้องทราบ
ค่ะ
ฉะนั้นจึงเป็นที่มาของว่าความรอบรู้จึงจำเป็นต้องมีอยู่ในหนังสือนะครับแต่ความรอบรู้ที่ผมอัปเดตในหนังสือนั้นนะครับเป็นความรอบรู้แบบ เคลื่อนไหวแบบเรียลไทม์เพราะว่าผมจะให้ลิงก์ผมจะให้เว็บไซต์ให้คุณครูเนี่ยนะครับเข้าไปค้นคว้าได้ทุกๆวันเพราะว่าหนังสือเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราถูกเขียนลงไปแล้วเนี่ยตีพิมพ์ไปแล้วเนี่ยมันก็จะถูก stick ไว้ณเวลานั้น
มันอยู่นานค่ะ
ใช่ครับแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีช่องทางให้เขาไปค้นคว้าต่อเนี่ยนะครับความรอบรู้เนี่ยนะครับความรู้ที่หลั่งไหลเข้ามาในทุกๆวันที่มีการเปลี่ยนแปลงทุกๆชั่วโมงเนี่ยนะครับคุณครูสามารถเรียนรู้ได้อย่างเรียลไทม์และความรู้ที่เป็นเทรนด์นี่เองนี่แหละนะครับก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณครูในอนาคตสำหรับการไปปรับใช้ในการสอนในชีวิตประจำวันได้ด้วยครับ
ค่ะโอ้โหแบบว่าถือว่าเป็นหนังสือที่ดีมากๆเล่มหนึ่งเลยนะคะแม้ว่าหนังสือมันจะอยู่นานแต่ว่าลิงก์เนี่ยแหละมันจะทำให้เราติดตามเทรนด์ไปได้ตลอดเลยค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ครูเต้ฝากแง่คิดหรืออาจจะเป็นกำลังใจนะคะสำหรับคนที่กำลังจะเตรียมตัวสอบหรือคนที่เคยสอบแล้วแต่พลาดว่าจะต้องทำยังไงคะก็อยากจะได้อันดับหนึ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะในการสอบบรรจุครูอะค่ะอยากให้ครูเต้ ฝากสักนิดนึงค่ะ
ครับสำหรับในมุมมองผมก็คือคำว่า fighting spirit ครับ ความมุ่งมั่นสำคัญที่สุด
ค่ะ
นะครับถ้าเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราวาดแผนอนาคตไว้ว่าเราจะไปอยู่ณจุดนั้น สิ่งเหล่านี้เองครับมันเป็นแรงผลักของเราฮะมันเป็นแรงผลักที่ออกมาจากภายในนะครับความมุ่งมั่นนะครับมันจะมาซึ่งความสำเร็จนะครับจุดนี้เองครับที่ครูเต้ ได้พยายามที่จะสอนและส่งต่อนะครับถ้าหากไร้ซึ่งความมุ่งมั่นแล้วนะครับความสำเร็จย่อมไม่เกิดครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อยากจะปลูกฝังและเน้นย้ำ
ค่ะ
ว่าที่คุณครูข้าราชการครูผู้ช่วยทุกคนว่าคุณต้องมุ่งมั่นให้นึกถึงคนข้างหลังว่าเราทำสำเร็จเพื่อใครครับ
ค่ะ ค่ะมันก็จะมีพลังนะคะมีพลังผลักดันที่จะทำให้เราไปสู่เป้าหมายค่ะค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือแง่คิดแล้วก็วิธีการเตรียมตัวสอบของคนที่มีฝันที่อยากจะเป็นครูนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูเต้ค่ะตฤณเศรษฐ์รัตนรังสฤษฏ์เป็นอย่างมากค่ะผู้ที่เขียนหนังสือปราชญ์ข้าราชการครูนะคะที่มาให้คำแนะนำดีๆกับคุณครูรุ่นน้องๆนะคะค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วพบกับ Inspire Talk ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ